ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่ สี่สิบเจ็ด นะครับได้มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยในเหตุป่วนเมืองยะลาจำนวนหนึ่งรายครับ เจ้าหน้าที่ทหารพรานนะครับของทหารพรานนะครับได้มีการจับกุมนะครับร่วมกันนะครับทางด้านของสภ.ยะลานะครับสนธิกำลังในการปิดล้อมตรวจค้นบริเวณร้านขายกะทิสดในพื้นที่บ้านบาเคงหมู่ที่สิบสองตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลานะครับจากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะจับกุมนะครับตัวได้หนึ่งรายครับก็คือนายรีดูวังหะดีคอนะครับหะดีมอครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับของพระราช กำหนดนะครับฉุกเฉินนะครับคุณผู้ชมครับที่ได้มีการลงวันที่เอาไว้ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่อำเภอเมืองยะลานะครับ ต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำตัวมาทำบันทึกประจำวันนะครับที่สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาแล้วก็ส่งตัวต่อไปยังศูนย์ซักถามเพื่อดำเนินการซักถามต่อไปขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีการแจ้งเตือนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรึงกำลังนะครับว่าระวังเหตุร้ายที่อาจจะมีการโต้ตอบโดยมีการเน้นหนักในการตรวจค้นรถและก็บุคคลต้องสงสัยที่เดินทางด้วยรถยนต์นะครับทั้งสายหลักและก็สายรองอย่างเข้มงวดเป็นพิเศษครับ
ส่วนที่ถนนทนวิถีเขตเทศบาลนครยะลาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองยะลาก็ได้รับแจ้งนะคะว่าพบกระสุนปริศนาค่ะ ยิงโดนรถยนต์ที่จอดไว้บนถนนอยู่ที่หน้าบ้านในช่วงเช้าของวันนี้นะคะทางร้อยตำรวจโทหญิงนูรุนฮาดา พฤกษ์พัฒนพงศ์นะคะ พนักงานสอบสวนสภ.เมืองยะลาจึงได้มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เข้าไปตรวจสอบทันทีโดยพบว่ารถยนต์คันดังกล่าวค่ะ จอดไว้ที่หน้าร้านรองเท้าร้านหนึ่ง มีนายมูฮัมหมัดเจมามะนะคะ เป็นเจ้าของรถที่บริเวณกระจกด้านหน้าค่ะ มีรอยถูกกระสุนปืนหนึ่งจุด แล้วก็ที่ฝาท้ายนะคะ อีกหนึ่งจุด จากการตรวจสอบภายในรถยนต์ค่ะ เจ้าหน้าที่พบกับหัวกระสุนปืนนะคะ ตกอยู่หนึ่งหัว จึงได้มีการเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน ส่วนสาเหตุเบื้องต้นค่ะเขาคาดว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาทางชาวบ้านเขาเล่านะคะ ว่าได้ยินเสียงปืนอยู่หลายนัด ซึ่งอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็ใช้ปืนค่ะยิงใส่กัน ทำให้กระสุนเนี่ยค่ะ มาโดนรถยนต์ของผู้เสียหาย โดยทางเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งนะคะ หากล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณนั้น บริเวณใกล้เคียงค่ะ ไปตรวจสอบ แล้วก็เร่งหาตัวผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ซึ่งทางด้านของเจ้าของรถนะครับก็ได้ให้ข้อมูลนะครับตามปกติว่าจอดรถเอาไว้ที่หน้าบ้านเป็นประจำแล้วก็เข้าไปพักอาศัยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนประมาณสี่ทุ่มนะครับรถก็ยังปกตินะครับก็เข้าไปนอนนะครับไม่ได้ยินเสียงอะไรน่าจะหลับไปแล้วนะครับแต่พอตื่นขึ้นมานะครับเปิดร้านมาดูอีกทีว่ากระจกรถแตกครับตอนแรกคิดว่าเขาตีกันพอเวียนไปดูหลังรถก็มีรอยบุบอยู่อีกหนึ่งจุดนะครับจึงได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับส่วนตัวก็ตนเองนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรกับใครนะครับ